The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงวันนี้ค่ะ มาติดตามดูคณะก้าวหน้ากันค่ะ ที่ชวนแก๊งสามกีบใช้แอปพลิเคชัน Clubhouse สุดอันตรายที่เคยทำจีนสะเทือนมาแล้ว ถ้าจะพูดถึงแอปพลิเคชัน Clubhouse นั้น มันคือแอปอะไร มีไว้ทำไม แอปนี้เป็นโซเชียลมีเดียรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่มีจุดเด่นอยู่ที่การสร้างห้องไว้แชทพูดคุยกันผ่านเสียง โดยมี moderator หรือผู้สร้างห้องเป็นผู้ดำเนินรายการ และเป็นผู้กำกับห้องนั้นๆ โดยที่ผู้เข้าฟังสามารถยกมือเพื่อขอแสดงความคิดเห็นได้ จากนั้นค่ะ ผู้ดูแลก็จะอนุญาตให้พูดคุยได้ และก็เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันในห้องนั้นๆค่ะ ทำไมจะต้องพูดถึงแอป Clubhouse เรื่องก็มีอยู่ค่ะว่า เมื่อวานนี้นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้าได้โพสต์ Twitter โดยเป็นการชักชวนให้สาวกแก๊งสามกีบหันมาใช้แอปพลิเคชันใหม่ที่ชื่อว่า Clubhouse นั่นเอง ซึ่งปิยบุตรเล็งเห็นเขาว่าจะเตรียมการใช้แอปพลิเคชันนี้เพื่อนำเสนอประเด็นวิชาการการเมือง ซึ่งคุณผู้ชมคงจะทราบกันดีนะคะว่าปิยบุตรนั้นจะพูดไปในทิศทางใด ปิยบุตรโพสต์ไว้ค่ะว่าเพิ่งสมัคร Clubhouse ได้ สองถึงสาม วันกำลังฝึกเล่นอยู่ยังใช้งานไม่คล่องเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจไม่น้อย น่าจะสามารถนำมาใช้ถกประเด็นวิชาการการเมือง หรือเผยแพร่รายการที่เคยทำในช่องทางอื่นๆได้ โดยการเริ่มต้นเสวนาของปิยบุตรในแอปพลิเคชัน Clubhouse นี้ก็คือหัวข้อ ขอใช้สิทธิราษฎรอภิปราย การอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยมีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า ร่วมแชร์การชักชวนของปิยบุตรผ่านทาง Facebook ด้วย ซึ่งการที่คณะก้าวหน้าหันมาใช้แอปพลิเคชัน Clubhouse ส่วนหนึ่งก็คาดว่ามาจากการที่หลบเลี่ยงการตรวจสอบจากภาครัฐ เนื่องจาก Facebook และ Twitter ขณะนี้รัฐบาลได้ล็อกเป้าการตรวจสอบอย่างเข้มงวดค่ะ สำหรับแอป Clubhouse นั้นค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องของการสนทนาเกี่ยวกับการเมือง โดยเริ่มมีคนรู้จักเป็นอย่างมากจากหัวข้อค่ายปรับทัศนคติที่เขตซินเจียงของจีนมีจริงหรือไม่ ไต้หวันควรได้รับเอกราชจากจีนหรือเปล่า ก็เนื่องมาจากที่ว่าหลายๆคนกล้าพูดผ่าน Clubhouse ก็เพราะแอปนี้ค่ะ มีความเป็นส่วนตัวและระวังภัยสูง จะไม่สามารถที่จะมีใครอัดเสียงของผู้พูดในแอปนี้ออกไปได้ รวมถึงไม่มีระบบการเซ็นเซอร์เนื้อหาการพูดคุยด้วย พิจารณาได้ว่า Clubhouse ค่อนข้างที่จะมีความน่ากลัว น่าเฝ้าระวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะนักเคลื่อนไหวชาวจีนมักจะใช้ช่องทางโหว่ของ Clubhouse พูดคุยกันถึงเรื่องต้องห้าม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชาวอุยกูร์ในซินเจียง การปราบปรามผู้ประท้วงในฮ่องกง หรือความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับจีน และถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้ประเทศจีนสะเทือนมาแล้วก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามค่ะ ล่าสุดนายพุทธิพงษ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าทางกระทรวงและเจ้าหน้าที่รัฐได้ติดตามการใช้งานแอปพลิเคชัน Clubhouse ตั้งแต่แรกที่มีผู้เริ่มใช้งานแล้ว แม้ว่าการใช้งานจะเป็นลักษณะกลุ่มปิดที่ต้องมีเพื่อนเชิญเข้าร่วมกลุ่มก็ตาม แต่การใช้โซเชียลมีเดียทุกรูปแบบ หากใช้ให้เกิดประโยชน์ก็จะส่งผลดีต่อการใช้งาน เกิดผลดีต่อสังคม แต่ทั้งนี้ก็ฝากเตือนไปยังผู้ใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวว่า หากไม่ระมัดระวังใช้ในทางที่ผิด เกิดการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอื่น สร้างความเสียหาย ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย เพราะพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และที่แก้ไขเพิ่มเติม รวมถึงกฎหมายอื่นๆ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ที่เกี่ยวข้อง พร้อมดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายทันทีเช่นเดียวกับที่ได้เคยติดตามตรวจสอบการใช้งานโซเชียลมีเดียในแพลตฟอร์มอื่นๆด้วย ความหวังของปิยบุตรที่จะมาใช้แอปพลิเคชันนี้จะสำเร็จหรือไม่ก็ต้องมาตามดูกันค่ะว่ากระทรวง DES ของพุทธิพงษ์นั้นจะจัดการอย่างไรต่อไปหากว่าปิยบุตรเตรียมรุกด้วยแอปนี้
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย